ได้ชมกัน ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาทำการแสดงแต่เนื่องจากวันนี้เป็นวันพิเศษที่ผมจะได้ให้ทางด้านอาจารย์ได้บันทึกในการไร่รำบางตอนเพื่อเป็น วิทยานิพนธ์ให้กับ ครูหรือว่าอาจารย์เพื่อ เรียนต่อปริญญาโทนะครับก็จะให้พระเอกหลานชายของผมคือพระเอกคนใหม่ชัยมงคลลูกศิษย์ก้นกุฏินะก็ผ่านจาก การฝึกจากผมขั้นระดับประถมไปแล้วกันนะแล้วก็เขาก็เป็นลูกศิษย์ที่ไปหาประสบการณ์หาความรู้ในขั้นปริญญาในขั้นม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ขั้นปริญญาตรีต่อไป ก็เป็นพระเอกหลานชายชื่อว่าพระเอกคนใหม่ชัยมงคล เขาเคยแสดง เรื่องโคกอีเลิงหันษาทางจ้องเจ็ดสีเพิ่งผ่านเมื่อ2 วันนี้เขาออกท่านได้ดูไหมพระเอกคนใหม่ชัยมงคลเดี๋ยวถ้าออกมาหน้าเวทีนี้ท่านคงจะจำได้ แล้วก็ ผมนี่ก็ท่านคงจะเห็นทางช่อง 5 ในรายการบัลลังก์คนดี โดยนำเกร็ดของนางเอกน้องเล็กนะ ซึ่งเป็นนางเอกในทีมงานที่ผมได้สร้างขึ้นมาคนหนึ่งได้ออกทางช่อง 5 รายการบัลลังก์คนดีเมื่อวันที่ 28 29 เดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับถ้าท่านชมทางทีวีก็คงจะได้ พบกับผมทางด้านหน้าเวทีและก็ประวัติของน้องเล็กซึ่งเป็นศิลปินในทีมงานก่อนที่จะได้ชมการแสดงผมขอเวลาจะให้ท่านได้พบกับพระเอกคนใหม่ชัยมงคลได้เสมอไทยนะเสมอไทยคือองค์พระมหากษัตริย์เสด็จสู่ท้องพระโรงจากลูกศิษย์ของผมพระเอกคนใหม่ชัยมงคลเสมอไทยท่านได้รับชมนะครับขอเสียงตบมือด้วยนะ ลูกศิษย์ผมลูกศิษย์ผม พวก